ฝนตกเมื่อคืนนี่น้องเอ้ย ลำบากกันเลยแต่ก็ต้องไป ทางเข้าไปเนี่ยฝนมันตกน้องเอ้ย ถ้าว่าเป็นยาธรรมดาเนี่ยขึ้นมาได้แถวนี้ กวดเบิ่งก่อน เห็นแต่ของกัน ยางน้ำนี่คล้ายๆนี่ยางน้ำนี่ โอ้ยตายครับบาด โอ้ เวลาเขามาเนี่ยฝนตกนี่ก็ขึ้นมาได้อีกเนี่ย ประชาชนเขาแก่กวยลงมาเอ้ยลำบากเลยบางคน เส้นทางนะ
ได้บ่
ลองมึงดู <laughs> เพิ่นแปลงทางเพราะว่ากันรถตกนี้ก็แล้วแล้วเนี่ย รถเจ้าแก่กล้วยก็ตกห้องกลางนี่แล้วรถเนี่ย เอาลองเบิ่ง <laughs> ยางน้ำเจ้ากันเนาะ บ่เลิกบ่บ่นี่ก็ธรรมดาเนาะตื่นๆนึง ลองเบิ่ง <laughs> มันแก่กล้วยเนาะพี่น้องเบิ่ง เอ้า โอ้ยลำบากเลยเนาะ ลำบากน้ำเงินและลองเบิ่งเพิ่นคือบ่ได้เฮาสิสุกซอยเพิ่น เร่งเลยโอ้ได้เรื่องอยู่รถเพิ่นแห้งพี่น้องเอ้ย ยอมรับอยู่ เพราะว่าสเตอร์ใหญ่นะพี่น้องถ้าว่าสเตอร์น้อยขึ้นบ่ได้ เลย <coughs> แต่ถือว่าชุดยอดคือรถเพิ่นพี่น้องเนี่ยว่าสเตอร์ใหญ่ถ้าสเตอร์น้อยนี่ ถือว่าหมดสภาพเลยเนาะเก่งเก่งสุดยอด อ้าวตัวสเตอร์ใหญ่ย่างน้ำเลยขึ้นเลยบ่ย่านดอก ผลหักเอื้อนเลย มืดผลบ่เว้าเลยพี่น้องมืดผลเอ้ย เทพ เมื่อก่อนเขาเอานี่แหละมักไผ่ เพิ่งฝนตก เอ้ยฝนมาเลย ไม่คนมาก่อน เข้ามาอยู่หากินกันหน่อยเขาเลย เขากินกันหลาย ฝนตกเลยฝนเนี่ยตายว่าสิมาแก้มือใหม่เป็นไงนี่ เอาสิเลาะ ดัดตึงโมเท่านี้แหละ แห้งเขาแห้งเขาพี่น้องเอ้ยว่าสิมาแก้มือใหม่คือเขาว่าละ เป็นเนี่ยนี่จบคือเก่า เอ้ย รถจักรเขาก็จอดปลาอยู่ลุมเลยปลาในเทียงเก่าเขา โอ้ แห้งมาแห้งมามันอ้าว ไม่ใช่เลยพี่น้องหากินยามพ้นผู้ใดบ่ฮู้บ่จักดอกแต่ว่าเฮาก็ถือพยางหน่อยเฮาคือเก่าแหละ บ่หากลางแท้นี่แหละ บ่กลางบ่ได้ มันเปียก เมื่อวานนี่ก็ไปแบบสิแหละตกนั่นนี่แหละ เอ้ย เริ่มเอื้อนหน่อยหนึงเลยพี่น้องไอ้บ้านนี่ แต่ก็ยังมืดอยู่เด้ แต่เขาสิเห็นกูพยางแล้วเขาสิเลาะไปต่อเลยพี่น้อง เลาะหลบทางเก่าเกี่ยวพุ่นละ มันก็ยังอยู่ เด้ แต่บ่แห้งไปได้ มันเราทำมาปล่อยกระปู้แหละเขาปล่อย ก็ชีวิตก็เดือดหน่อยหนึ่งเลยพี่น้องแต่ว่ายังตกอยู่ นะครับไปช่วงยามพ้นๆอย่างนี้ บางทีเจออันหมูเฮ็ดหังยังก็ มีโอกาสเลยพี่น้อง แต่ก็ต้องไปลองเบิ่งว่าฝนตก โอ้อันตรายเลย โอ้ นี่เขามาเฮ็ดยัง เป็นเขาจำพีป่าที่ยัง เฮ็ดก็เริ่มออกให้กำมาก ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ยฝนมา ถ้าว่าเฮาหิวข้าวหิวหยังนี่ แก้ได้พี่น้องเอ้ย มันสุกมันสิหวาน ขึ้นตามใจผู้แล้ว โอ้นี่เริ่มออกเลย นี่ ของแท้เลย เริ่มออกเลย นี่เริ่มออกแล้วบ้าน แล้วเดือนเก้าเดือน10ไปเลยเก้า หาก็เจอ ของแท้ บุญได้ไดนี่ บำรุงกันกำลังพี่น้องคักอะไรเนี่ยบำรุงเลือดยังครบเลยเนี่ย คักคัก โอ้ เจอ แถวนี้บ่มีกกขาโคมพี่น้องเขาจะเกียกกระหอก กระหอกตื่นหอกจะได้โตแถวนั้น เอาขึ้นมาหอดเขตบ้านห่างหน่อย ยังมีอยู่ถ้วยเก่า ถ้วยคอตะกี้พวกนี้ เขาอนุญาตจับเลยเด้อ นี่ถ้วยรุ่นเก่าถ้วย เขาจับก็เป็นยังดอกเขาขออนุญาตจากเพิ่น รุ่นเก่าแต่เฮิง วันนี้ก็ตกแห้งเลยเปียกหมด สุดเลย ตายเลย เต็มหมดเลยเขาขึ้นมาสูงนี่พี่น้องจะนำหมอกลงบ้าง เขาหลัดมูแต่มันหมดทันลงซ้ำมันลงเห็นมันดุดแถวนั้น โอ้น้ำหมอกให้ลงมา สูงที่สุดเอาขึ้นมา มาแต่ลม พ้นนะกระเซ้า เฮาเลาะเจียกแก้วสุดผมพี่น้องบ่มีกระหอกเฮาถืบเบิ่งเลย ตาเฮามีเฮาเอาใบไม้ถือปุ๊บๆอย่างงี้แล้วมันตอบ โอ้ สูงที่สุดเฮาขึ้นมาเลยพี่น้อง ฝนตกตลอดเลยโอ้ย มาพี่น้องเอ้ยฝนน่ะ ตายคักๆมัน ฝนตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนมาแล้ว ตาย ถือว่าบุญพี่น้องเฮาเลาะมานกมุมมันกินหมากไหม มันกินอันหมากหวาดง ยังตกลงเลย โอ้ โอ้แต่ถึงบ่เลย นกมุม4-5 ตัว โอ้มันแต่คน เด่นไปแล้วบ้าน นกมุม แล้วตาย แต่คน โอ้โห เดี๋ยวน้องเห็นบ่ โอ้ย มันดีเป็นคนมันมาเถอะ ต้องลงตัวถึง เนาะ ประมาณอยู่นี่อ๋อ โอเค เป็นมุมใหญ่ อ๋อต่อ มาแล้วแล้ว ถือว่ามาเลยพี่น้องมันเนี่ยโอ้ย นกกระทัว สิเป็นคล้ายๆนกเขาแต่สิเป็นนกเขาดงนกเขาใหญ่ นี่เบื้องตีนนี่นะ ใหญ่ ถือว่ามานเด้อ ไปป่าโซนนี่ลำบากพี่น้องหนึ่งฝนตกสองยุ่งป้าจ้ะ แต่ว่าสิถือยาอุ่นยุ่งไปเพิ่นลืมอีก ถือแต่เล็กไผ่พี่น้อง <laughs> ตายเลย มีสัตว์กินเลย เบิ่งนี่ยุง โอ้ ลิงนะเห็ดหล่นพี่น้องนี่มันอื่นเห็ดหล่นนะ ลงไปจากนอนจะดังไพ่ได้หรือบอกพี่น้องเอ้ยปีกนกได้นกมุมตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ทางเขาไปลัดหมูเบิ่งเนี่ยมันบ่ทันลงสับถ้ามันลงให้เรามันดุดไปน้อง โอ้ นี่กับข้าวโบราณตะกี้ ยังเหลืออยู่ โอ้ เดี๋ยว ยังเหลืออยู่อ๋อขออนุญาตจับเด้อ นี่ ยังเหลืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ข่าวส่งข่าวเมื่อกี้นี่ โอ้ เขาเลาะมาจะถึงหมดพี่น้องโอ้จะไปตาย เอาขามาออกหนึ่งตรงนี้แหละ เป็นบ่อระบายน้ำพอได้โอ้ บ่อระบายน้ำ เขาตันตัวเองนั่นเขาเฮ็ดหน้าแซงอยู่ลุ่มไม่พี่น้อง ฟ้ากระลายอยู่ โอ้มีคนมาครับ เรามาจนไม่เมื่อยไปหน่อยสิดังไผ่เลยสิเปียงนกกินก่อนเมื่อยเลย แต่ว่าเริ่มเล็ดไผ่ไปจากเด้ นางพยายามพ้นนี่ป้าตัวลำบากหาบ่เกียมผอมมากเนาะ เอาเกียมยางมาแต่เฮือนนะ เอาดังไผ่มันติดแล้วจะหาเก็บมันพักก่อนพี่น้องเราเก็บผักเท่านี้แหละเก็บผักแล้วเอาสิปิ้งกันนกกินนั่นแหละ ในไก่ใส่น้ำมันพุ่นละทางเขาเลาะมาก็ปุ้นลำบากเลยเมื่อยขนาด จะคิดใหม่หรือบ่เขาจูดอย่างเงี้ยแต่เขาก็คิด โอ้ ที่ตาไว้แหละ ถ้ามันแห้งไผ่ดีเขาสิจูดถึง นี่กำลัง คือสิใหม่แล้วบัดนี้ ฮะ โอ้ รับรองว่าใหม่เดี๋ยว ใหม่ใหม่ใหม่โอ้ครับ คือที่มันไล่มาแต่ถึงเลยนะ นี่แต่กล้วยปลาเต็ม กล้วยปลาในกล้วย บ้านเนี่ยปนกัน <coughs> ที่มันยังดอก ผักเก็บมาเรียบร้อย ใบหูสาง นี่ผักกูดแต่จะนี่ลายนี่เก็บทันมืดผักกูด ใบหูสาง กินได้พี่น้อง อันนี้เป็นปีป่าแล้วบักไงเลยปีป่าครับ มันต่างกันนะปีป่ากับเป็น ปีบาน เด้ หลอกออกเลย เดี๋ยวเขาจูดอันเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เขาสิมาดังไพ่บัดนี้เขาสิมาลกขอลกคนปีกนกกินเขาสิได้กลับพี่น้องเอ้ย